ก็กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมก็ในวันนี้อยู่ในเกม Honkai Star Rail นะครับผม ก็ในวันนี้ผมสุ่มได้ Hyacine นะครับผม ก็โดนดีนะ ผมได้มาอยู่ที่กิโลนะ ประมาณ ยี่สิบแปด โลครับผม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด โลนะครับผม ก็ถือว่าผมโดนดีมากนะครับผม ก็ ก็หลุด rate จากอ่าตู้ที่แล้วนะครับหลุด rate อานาซานะครับผมผมได้เป็น หลุด rate ได้ไปในส่วนของเซเล่นะครับผมมันก็การันตีแน่นอนครับว่า ไงผมก็ได้ตัวโตนะตู้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะมาปั้นอัปเกรดของของทีมน้องข้าวกันนะครับผม
I need more vivid colors to heal this world.
เพิ่งสุ่มเพิ่ง ได้มาครับผมผมก็ยังไม่มีของอัพนะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วผมก็จะไปรีวิวที่ moc ชั้น สิบสอง นะครับผม หลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดู test stat นะครับผมว่าผมฟาร์มได้อะไรบ้างนะครับผม ก็ผมปั้นสุดได้เท่านี้นะครับผมผมหา speed ไปได้ถึงสองร้อยนะ ก็เพราะว่ามันเพิ่งตัวผมเพิ่งเข้ามานะครับผม artifact มันก็ต้องเปลี่ยนเซตอะไรใหม่นะ แต่ก็ประมาณนี้ครับที่ผมฟาร์มได้นะครับ
Do you want to enter the forgotten?
ฟาร์มสุดผมฟาร์มได้เท่านี้จริงๆนะครับผม เดี๋ยวมันก็ถึงสองร้อยเองนะครับผม นะครับผมมาที่ชั้นชั้น moc ชั้น สิบสองนะครับ ผมก็จะจัดทีมเซตบนเนี่ยผมก็จะใช้เป็นน้องข้าวทิบบี้แล้วก็ ก็ผู้เบิร์ดแล้วก็อ่าแล้วก็ Hyacine นะครับผม ข้างล่างผมจะใช้เป็นแรปป้าหลวนเหมยติงหยุนแล้วก็หลิงชานะครับผม มาดูว่ามันจะผ่านอ่า moc ชั้น สิบสอง ได้หรือเปล่าครับ
That one is
ผมจะเปิดได้ Hyacine เปิด skill ก่อนนะครับผมแล้วก็ตามด้วยทิบบี้
first.
แล้วก็ตามด้วยน้องข้าวนะครับผม
Emerge from your cocoon.
ส่วนมังกรครับผมก็จะพ่นอ่ายังไม่หมดหลอดนะผมก็จะเลี้ยงมังกรไว้ก่อน พอกดใช้ skill ไปแล้วใกล้จะหมดหลอดแล้วครับก็กดตีธรรมดาไปนะครับ Hyacine กด skill ไปเลยครับผมเรียกเรียกน้องมาออกมานะครับ แล้วตามด้วย เอ็ม ซี นะครับผม แล้วต่อได้มังกรครับผม เหมือนเดิมนะครับผมผมก็จะกด skill แบบใกล้ใกล้จะหมดหลอดแล้วครับผมแล้วก็กดตีธรรมดาไปครับ
May this
แล้วก็ตามด้วยกด Hyacine ครับผมกด ulti ไป แล้วก็ heal เพื่อนนะครับผม แล้วก็โจมตีต่อนะครับ แล้วก็กด buff ของ เอ็ม ซี นะครับผม กด skill ulti ของทิบบี้นะครับผมเพื่อการทำการกางอาณาเขตนะครับผม
Please cherish this time.
เอาข้าวนะครับกดโจมตีพิเศษไป
Darkness with me.
แล้ว heal ให้กับเลือดมังกรนะครับผม Hyacine ก็กด skill ไปครับผม heal กับเพื่อนร่วมทีม มาฟาดไปครับ ทิบบี้กดตีธรรมดาไปเลยครับผม แล้วก็ตามด้วย เอ็ม ซี นะครับส่ง skill ulti ครับผม แล้วตามต่อด้วยที่พี่ครับผม กดตีธรรมดาไปครับ ครั้งนี้จะระเบิดมังกรแล้วนะครับผมเพราะว่าครบสาม turn แล้วมันต้องระเบิดมังกรนะครับ ดูครับว่าตัวเลขมันจะเท่าไหร่ครับ ระเบิดมังกรไปครับผมอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับผม มันเข้าสู่เฟสสองแล้ว ตามด้วยตรงนี้นะครับผม ก็ Hyacine ครับกด skill ไปครับผม อ่า น้องข้าวกลับมามี ulti อีกครั้งนะครับผม นะครับผมกลางอาณาเขตครับผม แล้วก็ฟาดไปครับ อันนี้ผมก็จะระเบิดมังกรนะครับผม และมีกระตุกบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยนะทีครับ ระเบิดไป damage damage จะขนาดไหนครับผม นะครับ หนึ่งล้านสี่นะครับโอ้โหแรงมากเลยนะครับผม ให้ เอฟ ซี ครับกดตีปกติไปครับผม Hyacine กด skill ไปครับผม ก็เกจ ulti ก็จะเต็มครับ ตามด้วย ulti ครับผม ที่พี่ปล่อยจรวดครับ ก็ตามด้วยได้มาครับผม ทำไมกดต่อยต่อยไปครับผม กดที่พี่เพื่อทำการกลาง กลางอาณาเขตนะครับผม ก็ตามด้วยนะข้าวนะครับผมกดเรียกมังกรครับ เอาต่อที่พี่ครับ แล้วก็เมมนะครับผม ดึงดึงน้องข้าวขึ้นมาครับ เอากดฟาดไปนะครับผม แล้วก็จบกันไปครับผมกับชั้นแรกนะครับผมก็ใช้ไปในส่วนของสอง cycle นะ มาต่อกันชั้นสองนะครับผม มาต่อที่ชั้นสองนะครับผมก็จะกดด้วยหลอดเหมยครับผมแล้วก็หลีชาหลีชาแล้วก็แล้วก็ตามมาด้วยติงหยุนแล้วก็อ่าแรปป้านะครับผมกด skill ไป
Eternal. There'll be a way.
ติงหยุนผมก็จะมอบให้ในส่วนของ อาหลีชานะครับผมเพื่อเบรกช่วยแรปป้านะครับผม
Every petal
กดเหมยตีธรรมดาแล้วก็กดได้ตามด้วย ulti ครับผม
Enjoying yourself?
แรปป้ากดอ่า skill พิเศษไปนะครับผมเพื่อทำการเร่งให้ในชาญตีให้ได้ไวที่สุดนะครับผม หลีชากด skill ไปครับผมช่วยเบรกช่วยแรปป้า กระต่อและกระต่ายครับผม กดตีปกตินะครับผม ต่อไปก็เช่นกันนะครับ
The truth,
กด skill ulti ของหลีชาไปนะครับผม
is fleeting.
ไปครับผม แล้วก็ตามด้วยน้องกระต่ายครับผม กระต่ายสองครั้งนะครับผมแล้วก็อันติแล้วป้าก็จะเต็มพอดีนะครับ ดูหลอดเบรกไว้ดีๆนะครับผม นะครับผม นะครับผม แล้วเกิด super break นะครับผมแล้วก็มาต่อกันอีกทีนึงนะครับผม อย่ามองอีกสองตัวนะครับผมกด skill ของลิชาไปนะครับผม
Dream vanished. Existence is unity.
นะครับผมเติมไปกด skill แล้วก็ กดตามด้วย
Every petal all will be swept away by the wind.
ulti นะ ครับผม ผมจะรีบจบให้ไวที่สุดนะ
Dreams of a Let us dance once more.
แล้วก็ตามด้วย ulti ทิ้งทิ้งหยุดนะครับผม
Dazzling Ninja reporting.
ป่าผมใช้ skill
Be of your body and mind.
นะครับผม ผมจะมอบให้อ่า
Unite our goals.
ในส่วนของ
The truth, everything in this world
ของลิชามาเดิมครับผม
is fleeting.
ไปครับผม พยายามทำอ่า
Value, I suppose.
cycle ให้ไวที่สุดนะครับผม กดตีธรรมดาไปครับผมแล้วเก็บได้ skill แล้ว อ่าไปเจอกับบอสแล้วนะครับผม ไปครับผม ไปครับผม กดอาเตียว อ่าแรปป้าไปครับ เราจะทำการเบรกให้ได้อ่าต้องเบรกให้หมดนะครับผม ครับ มี ฟื้นพลังงานให้นะครับผม
Dreams of a
อ่าอันนี้ผมกดผิดนะครับผม
Let us dance once more.
ไปครับ อ่าทีมหยุดช่วยเบรกนะครับผม อ่าเบรกให้ไวที่สุดนะ กดจบที่ปกติไปครับผม
Clouds scatter. Evil leave at once.
อ่าเมื่อลูกน้องโดนเบรกมาแล้วเหลือตัวใหญ่นะครับผม
Immerse yourself in it.
เบรกไปครับผมใช้ซู เปอร์เบรกไป
Time to cleanse the filth. There's more to life.
กดตีปกติไปครับผม
No holding back.
แล้วก็ตัดต่อด้วยกระต่ายของลิชานะครับผม
Dream vanished.
กดตีปกติ
Dazzling Ninja reporting for duty.
ข้างแรกแรก skill นะครับผม ของตัวของแรปป้าครับ
Be of your body and mind.
แล้วก็ต่อด้วยของลิชานะครับ
Existence is unity.
กดไหมครับกด buff ไปครับ
Every petal all will be swept away by the wind.
ไปกับเพื่อนนะครับผม ต่ายของลิชานะครับผม
Share good fortunes.
ผมโยนไปเลยไปของแรปป้าเลยนะครับผม เพื่อจะทำการปิด cycle ให้ไวที่สุดครับ
May the foul stench dissipate quickly. Yeah. The truth, everything in this world
ที่ปกติครับ ผมแล้วก็กด ในส่วนของ skill ulti ไปนะ
is fleeting.
กระต่ายเล็กมาครับผม นะครับผมกดโจมตีปกติของลวนเหมยไปนะครับผม ฟื้นแต้มพลังงานให้ครับผม นะครับจบ cycle ครับโดน damage จริงนะครับ ก็จะเข้าสู่ phase สองแล้วนะ
Cloud scatter.
เหมือนเคยครับผมรีบเบรกเบรกอา
But
มอนให้ได้นะครับผม กด skill ของแรปป้าเลยครับผม แล้วตามด้วยอ่าหญิงช้านะครับผมแล้วกด skill ของแรปป้าครับ
Secret technique, dazzling obliteration!
นะครับผมจะเริ่มอ่า เบรกตัวข้างๆก่อนนะครับผม นะครับผม ไปครับของชาติ
Every petal, all will be swept away by the wind.
กด skill ของวันเหมยไปนะครับ กดอ่าโจมตีปกติใส่อ่ะ ตัวใหญ่ไปเลยครับ
Have we met? Dream vanished.
กดโจมตีปกติไปครับผม ถัดไปครับผม เบรกไปแล้วครับผม damage
Immerse yourself in it.
หนึ่งล้านนะครับผม
Be of your body and mind.
โอ้ถือว่าแรงมากเลยนะครับ มันเบรกไปครับผมโดน
Some value eternal.
damage จริง
No holding back.
ไปครับผมเลยกด skill
Share good fortunes.
หมอบมาอา
Dreams of a
มาให้กับแรปป้าครับผมกด ulti ไปแล้วครับผม
Let us dance once more.
ไปครับผม ครับกดไปครับผม บอลใกล้จะตายแล้วครับผม มันจะลดแต้ม skill skill ผมนะครับผม
Allow me to put time to cleanse the filth.
ไป เลยครับผม
Have we met? Cloud scatter. There's more to life.
รีบเบรกครับผม มันจะมี damage จริงมานะครับผมจากการ หมด cycle นะครับ
May the foul stench dissipate quickly of your body and
นะครับผม อ่าแล้วก็แล้วก็จบอ่า moc ชั้น สิบสองแล้วนะครับผม อ่าในส่วนของชั้นผมใช้ไปในส่วนของ ยี่สิบสาม cycle นะครับผม ก็อ่าก็ ก็จบกันไปนะที่อ่า สายฟรีนะครับผมอ่าเล่น moc ชั้น สิบสอง นะครับผม ผมจะจะพาไปดูอ่า sub stat นะครับผม อ่าบางอันอ่า ว่า sub stat ผมอ่าแต่ละตัวว่าเป็นยังไงบ้างนะ นี่นะครับผมก็เป็น sub stat ของ Hyacine นะ ก็ให้ดูไปแล้วล่ะตอนต้นคลิปนะครับผม ก็มันยังไม่ถึง สองร้อย นะครับ ถ้า speed ถึง สองร้อย แล้วเนี่ยคือ มันก็จะมอบ buff ให้กับม้ากับ ตัว Hyacine ครับผมเพิ่ม max เลือดให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าถ้าเข้าก็จะอ่าเติมเกจ ulti ได้ไวขึ้นนะครับผม นี่นะครับผมส่วน orb นะครับผม ผมยังหาอ่าได้เท่านี้นะครับผม เพราะว่า artifact อะไรมันต้องเพิ่งเข้ามาเนาะ ก็หลายคนผมว่าเท่านี้ครับผม มาดูในส่วนของ เอ็ม ซี นะครับผม stat ก็ประมาณนี้นะครับผม หลายคนนะครับผมขันห้านะครับผม ก็เซตก็ประมาณนี้ครับผม ก็บางคนเขาอาจจะใส่เป็นเซตลมนะ แต่ผมอ่าใส่เป็นเซตนี้ก่อน อ่าปั๊บตรงนี้คุณจะไม่ได้นะครับผมจะตัวข้างหน้าจะได้ Attack เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าเราเอาตัวละครจากข้างหน้ามันก็จะไม่ได้นะครับผม อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับผม ผมเลยมาให้ดู test นะครับผม test อ่า ของ เอ็ม ซี กับอ่าน้อง Hyacine ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมอัพแน่นอนครับผม มาต่อกันด้วยทิปปี้นะครับผม stat ผมก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ใช้ไปในส่วนของ แอล ซี แดนๆนะครับผม อ่าเซตของผมก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ามันก็อาจจะยังไม่สุดนะครับผมเพราะว่าอ่า อ่ายังฟาร์มได้อ่ายังไม่สุดมากนะครับผม ก็มันเป็นอ่าไอ้นี่สายฟรีนะครับผม ผมก็ทำได้ได้แค่นี้แหละครับผม มาส่วนของน้องข้าวนะครับผม ใช้เป็นส่วนของไลโคนประจำตัวครับ หรือบางคนอาจจะใส่เป็นอ่าไลโคนที่ได้เบสเลือดอ่าเยอะๆก็ได้นะครับผม ก็ซัดใส่ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ยังฟาร์มอ่าอาจจะยังไม่สุดมากนะครับผม แต่ก็ได้เท่านี้จริงๆครับ ในอนาคตผมก็จะฟาร์มแน่นอนครับผม อ่ามาดูในส่วนของ ทีมที่สองนะครับผมแรปป้าครับผม อ่าผมใช้อ่า stat ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ให้ดูแต่ตามนี้นะ
Dazzling and converging flames.
ส่วน แอลซี ผมใช้อ่าเป็นรูปอ่าปัญญาของหน้าซันเดย์นะครับผม หรือบางคนก็จะใช้เป็นอ่าเป็นของฮิฮิมิโกะครับ อ่าฮิมิโกะกับอ่าของซันเดย์ผมยังไม่รู้ว่าอันไหนมันแรงกว่ากัน อ่าใครใครถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ประดับครับผมก็ใช้เซตประมาณนี้ครับผม ถุงมือครับผมชุด แล้วก็รองเท้าครับผม อ่าจักรวาลประดับครับผม มาต่อกันที่ติงหยุดนะครับผม อ่าอันนี้ผมยังอัพไม่สุดนะครับผม พออ่าเอาพอเอาไปใช้ก่อนนะครับผม ผมลืมให้ดูอ่า อ่าการอัพเทรดเทรดนะครับผม แต่ละตัวผมอัพไปประมาณไหน บางตัวก็ยังอ่าอัพไม่สุดนะครับผม เพราะว่ามันมันใช้ของเยอะนะครับผม ก็ค่อยๆทยอยฟาร์มไปนะครับผม ก็ใส่ชุดอ่าเบรกเหมือนเคยนะครับผม แต่ก็ประมาณนี้นะครับผม มาดูหัวครับผมถุงมือ ชุดแล้วก็รองเท้านะครับผม จักรวาลประดับครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม มาดูส่วนของลวนเหมยนะครับผม ตั้งแต่ตั้งแต่ในหน้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าใช้เป็น แอล ซี อ่า อ่าผมไม่รู้ชื่อ แล้วก็เทสประมาณนี้นะครับผมจักรวาลประดับครับผม ก็ตามนี้นะ นวลเหมยเนี่ยอ่า อ่าจะเปิดอ่า ซี หนึ่งนะครับผม ก็ได้มาจากอ่าอ่าฟรีนะครับผม มาต่อที่อ่าดิงชานะครับผม ก็ตั้งแต่พื้นฐานก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าก็ได้ประมาณนี้นะครับผมแต่ของผม ใช้เป็นของ แอล ซี นาตาชานะครับผมยังอัพไม่ยังอัพไม่เต็มนะครับผม บางคนมีอ่าของส่วนของลุงกันก็ใช้ไปก่อนก็ได้นะครับผม หรือใช้อ่าในส่วนของไปลู่ก็ได้นะครับผม เทสนะครับผมก็ยังอัพไม่เต็มนะครับ ดูครับผม หมวกครับผม เสื้อ อ่าถุงมือเสื้อแล้วก็อ่ารองเท้าครับผมจักรวาลประดับครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลิงชาของผมนะ ก็จบไปกันแล้วนะครับผมใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมคลิปหน้าจะผมจะทำเกี่ยวกับคลิปอะไรนะครับผมก็จะฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมว่า ผมทำอะไรหรือให้รีวิวอะไรนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ